รอเลยพรุ่งนี้เงินเข้าคนละ 1,000 บาท เช็คสิทธิใครได้รับบ้าง สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 11 ตุลาคม 2565 และก็เช่นเคยนะคะ ทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งแน่นอนข่าวดีในวันนี้นะคะ อัปเดตแจ้งข่าวล่าสุดสำหรับกำหนดการโอนเงินให้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะ ซึ่งในกลุ่มนี้นะคะจะได้รับเงินในวันพรุ่งนี้วันที่ 12 ตุลาคม 2565 คนละ 1,000 บาทรายละเอียดอยู่ในคลิปนี้เดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วนะคะ ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารได้ดีในครั้งต่อไปค่ะ เข้าเรื่องกันเลยนะคะสำหรับกำหนดวันจ่ายเงินนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะพ่อแม่พี่น้องพรุ่งนี้มีการโอนเงินเข้าบัญชีให้กับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มที่จะได้รับเงินตามกำหนดนะคะในวันที่ 12 ตุลาคม 2565 ซึ่งพ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้นะคะ กลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมสำหรับเงินค่าป่วยการนะคะ วันนี้นะคะทางช่องมาแจ้งข่าวดีนะคะ ซึ่งพ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้ปกติได้รับทุกวันที่ 15 แต่เงินเข้าเร็วในเดือนนี้เพราะเป็นวันหยุดนั่นเองนะคะ ก็รอกดเงินมาใช้กันได้เลยเงินค่าป่วยการอสมนะคะ ซึ่งแน่นอนเตรียมโอนให้กับพ่อแม่พี่น้องอสมทุกท่านแล้วค่ะ คนละ 1,000 บาทสำหรับข่าวสารความคืบหน้านะคะพ่อแม่พี่น้องกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนสอบถามกันเข้ามาว่า จะมีการแจกเงินสำหรับเงินเพิ่มกำลังซื้อคนละ 200 บาทอีกหรือไม่นั้นนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มพ่อแม่พี่น้องผู้ที่อยู่ในกลุ่มผู้ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษผู้สูงอายุผู้พิการก็สอบถามกันเข้ามาเช่นกันนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะยังไม่มีข่าวสารความคืบหน้าจากทางกระทรวงการคลังว่าจะมีการแจกต่อนะคะ ซึ่งต้องรอนะคะ เพราะกำหนดนะคะสำหรับโครงการเงินเพิ่มกำลังซื้อและโครงการคนละครึ่งนั้น จะหมดในวันที่ 31 ตุลาคม 2565 นี้ ถ้ามีการแจกต่อเนื่องนะคะ ทางกระทรวงการคลังก็จะแจ้งก่อนสิ้นเดือนนี้นั่นเองนะคะ รอลุ้นนะคะ รอติดตามนะคะ แต่ณตอนนี้ยังไม่มีข่าวสารออกมาว่าจะมีการแจกต่อค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ มาตอบคำถามและมาแจ้งข่าวสารพ่อแม่พี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ